ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและรับชมสำหรับเพื่อนๆที่ทำโคกหนองนานะครับหรือบางท่านอาจจะเพิ่งขุดสระเสร็จใหม่ๆนะครับ บริเวณขอบสระทั้ง4ด้านนะครับซึ่งเป็นที่ต่ำสุดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเบิมนะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นที่น้ำท่วมถึงนะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าถ้าเราต้องการใช้พื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่ตรงนี้เราสามารถจะปลูกพืชอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะนำมาปลูกบริเวณริมสระที่ทนน้ำท่วมขังได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมต้นไม้นะครับที่เราสามารถนำมาปลูก บริเวณริมสระนะครับหรือริมบ่อที่ทนน้ำท่วมได้นะครับก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมมีวิธีปลูกมะพร้าวน้ำหอมริมสระ ในลักษณะไหนนะครับ สำหรับบริเวณที่ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมจะปลูก บริเวณตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้เป็นถนนนะครับ ส่วนที่สโลปลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบิร์มนะครับ ผมก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมบริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่ไปปลูก ริมขอบบ่อตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งพอเวลาหน้าฝนนะครับในช่วงที่ฝนตก ชุกติดต่อกันหลายๆวันนะครับน้ำในบ่อนะครับมันก็จะขึ้น มาท่วมถึงบริเวณนี้นะครับแต่มะพร้าวน้ำหอมที่ผมปลูก มันก็ไม่ตายนะครับ สาเหตุที่มะพร้าวน้ำหอมนะครับมันเจอน้ำท่วมแล้วมันไม่ตายนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม บริเวณตรงนี้นะครับ เวลาหน้าฝนนะครับน้ำก็จะท่วมนะครับ แต่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับน้ำท่วมไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งบริเวณด้านบนตรงนี้ รากมะพร้าวน้ำหอมนะครับมันจะขยายเต็มพื้นที่บริเวณนี้หมดนะครับก็จะมีรากส่วนหนึ่งนะครับที่มันแช่อยู่ในน้ำแล้วก็รากส่วนหนึ่งนะครับที่มันขึ้นมาอยู่บนบกนะครับ ทำให้รากมันมีอากาศหายใจนะครับ พอเวลาน้ำท่วมขังมันก็ไม่ตายนะครับท่านผู้ชม สำหรับบ่อที่ผมขุดตรงนี้นะครับก็ลึก สุดมือแมคโครนะครับท่านผู้ชมน่าจะประมาณ4 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมะพร้าวน้ำหอมอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะได้มอง ภาพออกนะครับว่าผมปลูก ในลักษณะไหนนะครับ อีกครับมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะครับผมก็ปลูก บริเวณเบอร์มันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็นับจากมะพร้าวน้ำหอมไป ขอบบ่อนะครับก็น่าจะประมาณ1 เมตรนะครับ สำหรับข้อดีของการปลูกมะพร้าวริมขอบบ่อแบบนี้นะครับมีข้อดีหลายๆอย่างนะครับจากที่ผมสังเกตดูนะครับสำหรับข้อดีข้อที่1นะครับก็คือเราสามารถใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและก็ข้อดีข้อที่2นะครับในหน้าแล้ง ผมไม่ต้องรดน้ำมะพร้าวเลยนะครับเพราะว่าในหน้าแล้งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ในหน้าแล้งน้ำในสระตรงนี้นะครับมันจะลดลงไปมากนะครับ ทีนี้มะพร้าวนะครับถึงน้ำในสระมันจะลดลงไปมากนะครับ แต่ระบบรากมะพร้าวนะครับมันจะไปไกลนะครับท่านผู้ชม มันจะ ดิ่งลงไปข้างล่างนะครับมันไปดูดน้ำมะพร้าวนะครับมันสามารถที่จะดูดน้ำในสระนะครับมาเลี้ยงตัวเองได้นะครับโดยที่ผม ไม่ต้องรดน้ำในหน้าแล้งเลยนะครับ และก็ข้อดีข้อที่3นะครับก็คือ เราปลูกมะพร้าวริมสระแบบนี้นะครับมันช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ารากมะพร้าวนะครับ มันจะมีระบบรากที่สานกันไปทั่วนะครับท่านผู้ชม นอกจากนั้นนะครับถ้าเราต้องการให้พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ พืชอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำมาปลูกแซมกับมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้ได้นะครับก็คือหมากนะครับท่านผู้ชมอย่างระยะห่างของต้นมะพร้าว2ต้นนี้นะครับมันห่างประมาณ 5 เมตรนะครับ เราสามารถที่จะเอาต้นหมากนะครับมาปลูกตรงนี้ได้นะครับได้2ต้นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราปลูกหมากกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับมันไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับรากมันจะเหมือนกันแล้วก็พอเวลามะพร้าวน้ำหอมมันโตไปนะครับความสูงของมะพร้าวมันไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ความสูงของต้นหมากนะครับมันจะสูงกว่ามะพร้าวต้นหมากมันก็จะ มีระดับชั้นนะครับที่สูงกว่า ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับมันก็ไปรับแสงอยู่ด้านบนนะครับส่วนมะพร้าวน้ำหอมมันก็รับแสงอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งการปลูกมะพร้าวน้ำหอมกับต้นหมากนะครับเราสามารถปลูกรวมกันได้นะครับเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมบางท่านนะครับบอกว่าไม่อยากปลูกมะพร้าวน้ำหอมเราสามารถที่จะปลูกมะพร้าวแกงก็ได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ